สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในช่วงนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาในห้อง Zoom เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ รับชมจากที่ไหนบ้างนะคะ ต้องบอกว่า Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ท่านมีจุดเริ่มต้นในเส้นทางของความดีด้วยการได้มาบวชธรรมทายาทนะคะทำให้ได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แม้จะเป็นช่วงมัชฌิมวัย แต่ก็มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ค่ะ ที่อยากจะบวชต่อไปเรื่อยๆ และก็ได้เลือกเส้นทางด้วยการมาเป็นลูกของพระพุทธเจ้า จนปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นกำลังให้กับพระพุทธศาสนาทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ โดยวันนี้ท่านจะได้มานำเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็ความสุขจากชีวิตสมณะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้รับทราบกันด้วยนะคะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระพิทักษ์ คุณารกฺโข ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกำแพงเพชร และประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ และครูพระสอนศีลธรรมในจังหวัดกำแพงเพชร กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรท่านพิธีกร และสาธุชนที่เข้าชมรายการ ZOOM IDOL ทุกท่าน
ค่ะนมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์ตอนนี้อยากจะสอบถามในส่วนของศูนย์ที่กำแพงเพชรเจ้าค่ะตั้งอยู่ที่ไหน แล้วก็พื้นที่เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ครับก่อนอื่นที่จะทราบเกี่ยวกับศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรเนาะก็อยากจะยกคำกลอนคำหนึ่งที่หลวงพี่ประทับใจมากก็คือคำว่า พฤษภพกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ก็หมายความว่าวัวควายช้างเมื่อตายลง ยังคงเหลือเขากระดูกงาให้เป็นที่ปรากฏส่วนกายมนุษย์เราเล่าเมื่อละสังขารตายลงแล้วทุกส่วนย่อมสลายไปเหลือปรากฏแต่ความดีและความชั่วที่อยู่คู่โลกนี้เท่านั้น ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
สาธุเจ้าค่ะ
อยู่บริเวณศูนย์กลางของตัวจังหวัดกำแพงเพชรเลยก็ว่าได้ซึ่งศูนย์นี้ก็ก่อตั้งมาจะครบ7ปีในวันที่9สิงหาคมที่จะถึงนี้จะ
เจ้าค่ะสาธุ
และเป็นที่น่าปลาบปลื้มใจ เพราะว่าตัวหลวงพี่เองก็ได้รับภารกิจได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองและหมู่คณะได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกำแพงเพชรและเป็นประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกำแพงเพชรและศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้และขอบุญทุกบุญมาฝากผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกด้วยนะ
สาธุเจ้าค่ะ โอ้โห ได้ฟังเรื่องราวการสร้างบารมี แต่ว่าก่อนที่พระอาจารย์จะมีโอกาสไปรับบุญเป็นตัวแทนของหมู่คณะที่จังหวัดกำแพงเพชรสมาชิกซูมนะคะ อยากจะสอบถาม อยากจะทราบถึงตัวตนก่อนที่พระอาจารย์จะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตัวตนของหลวงพี่ก่อนเข้าวัดก็เป็นเหมือนกับสาธุชนทั่วไปตอนอยู่ในวัยเรียน ซึ่งตัวหลวงพี่เองแต่ก่อนนี้ก็จะ มีอัธยาศัยชอบการศึกษาชอบเล่าเรียนอยู่ในฐานะปานกลางครอบครัวมีฐานะปานกลางแล้วก็ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ได้พบกัลยาณมิตรก็คือคุณครู
เจ้าค่ะ
วัฒนาวันจันทรกุลนะท่านก็ชวนมาหล่อรูปหล่อหลวงปู่ทองคำองค์แรกปี 2537 อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งพอหลวงพี่ได้มางานบุญนั้นรู้สึกประทับใจและมีความสุขมากแล้วก็ได้ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครตั้งแต่ตอนนั้นก็คืออาจารย์เขาท่านพาไป
อืม
แจกอาหารสาธุชนซึ่งตอนนั้นทราบว่า เป็นบรรยากาศที่ร้อนแต่เรารู้สึกมีความสุขและปลื้มใจมาก กลับไปจากงานบุญไปที่จังหวัดขอนแก่นก็ยังมีความสุขยังนึกถึงบรรยากาศปี 2537 อยู่ตลอดเวลาเลยว่าเรามีบุญมีบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ตรงนี้คงเป็น จุดเริ่มต้นจุดบุญแห่งหนึ่งที่ทำให้หลวงพี่ต้องรอเวลาที่ว่าจะแสวงหา โอกาสที่จะได้เข้ามาสร้างบารมีอย่างเต็มรูปแบบกับหมู่คณะกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในใจลึกๆบางอย่างนั้นแต่ด้วยความที่ตัวเองมีความตั้งใจที่อยากศึกษาเล่าเรียนก็จึงได้สอบเอนทรานเข้าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เจ้าค่ะ
ได้ตามความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
อืม
จนได้ปิดภาคฤดูร้อนเมื่อเรียนปีที่3ก็ได้เข้ามาอบรม ธรรมทายาทรุ่นที่ 26 ปีพุทธศักราช 2541 ตอนนั้นหลวงพี่ได้ เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งประทับใจการอบรมประทับใจพิธีกรรมของทางวัดเรามากและที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
อืม
การปฏิบัติธรรมซึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตัวหลวงพี่แสวงหาแล้วก็คิดอยู่ในใจว่า เราอยากจะพบพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นไอดอลให้กับตัวเราได้จริงๆ
อืม
เป็นเนื้อเป็นหนังคือเป็นตัวเป็นตนจนเราได้ทราบ ปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
เจ้าค่ะ
ที่ท่านเข้าถึงธรรมภายในของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีคุณยายอาจารย์จันทร์อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงของเราที่ท่านนำธรรมะมาเผยแผ่แล้วก็มาสร้างวัดพระธรรมกายให้เป็นที่สร้างบารมีของศิษยานุศิษย์ในรุ่นถัดมานี่เป็นจุดเปลี่ยนจากนั้นหลวงพี่ก็ได้ตั้งใจก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะมาบวชเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาเพื่อสร้างบารมีตามครูบาอาจารย์ยิ่งๆขึ้นไป
อืม อืม เจ้าค่ะตอนนั้นพอบวชแล้วบวชครั้งแรกแล้วบวชต่อเนื่องยาวเลยหรือเปล่าเจ้าคะ
หลังจากบวชปี 41 แล้วก็กลับไปเรียนต่อก่อนพอจบโครงการเนาะก็เรียนจนจบปริญญาจบปริญญาตรีก่อนพอจบปริญญาตรีก็ยังไม่ได้บวชทันทีก็
เจ้าค่ะ
ช่วงนั้นคือหลวงพี่ก็ได้รับทุนการศึกษาทางทุนการศึกษาเขาให้เรียนต่อจนจบอย่างน้อยปริญญาโทแต่ให้ใช้ทุนเป็นระยะเวลาการทำงานไม่ต้องเป็นปัจจัยไม่ต้องเป็นเงินก็ตั้งใจเรียนต่อที่สถาบันเดิมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม อืม
พอเรียนจบปริญญาโทก็นึกในใจว่าอยากเนื่องจากจังหวัดขอนแก่นก็อยู่ไกลจากวัดเราพอเดินทางมาบูชาข้าวพระทุกต้นเดือนใช้เวลานานแล้วก็เพลียๆซึ่งก็อธิษฐานว่าอยากจะมาทำงานใกล้ๆกับวัดพระธรรมกายที่จริงอยากจะเข้าวัดมาเป็น
เจ้าค่ะ อืม
บัณฑิตแก้วมาบวชพระกับพี่ๆน้องๆในชมรมพุทธมหาลัยขอนแก่นแต่ตอนนั้น
เจ้าค่ะ
แต่ด้วยบุญกุศลยังไม่ถึงตรงนั้นก็เลยได้เรียนต่อแต่ก็ยังไม่ทิ้ง มโนปณิธานก็คืออยากจะเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์อยากเข้ามาถือศีลแปดมาเป็นอุบาสกแล้วก็เตรียมตัวบวชคิดในใจอย่างนั้น
อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยได้มาทำงานเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตรงช่วงนี้ทำให้หลวงพี่เป็นจุดเปลี่ยนว่าได้มาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ได้มาปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์
อืม
เพราะว่าตัวหลวงพี่เองได้มาปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ธรรมดาและวันอาทิตย์ต้นเดือนทำให้การปฏิบัติธรรมผลการปฏิบัติธรรมของเราก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆซึ่งแต่เดิมเราจะมาเฉพาะที่ต้นเดือนจากต่างจังหวัดไกลๆครับตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนก็เลยทำให้อยากจะเข้ามาบวช
เจ้าค่ะ
เพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาจนปี 2551 สิ้นสุดเวลาการรับทุนการใช้ทุนหลวงพี่ก็เลยขออนุญาตโยมแม่ท่านก็อนุญาตแล้วก็ได้เข้ามาบวชจนถึงปัจจุบันนี้
อืม
14 พรรษาก็บุญมาฝากทุกท่านนะ
สา ธุเจ้าค่ะทีนี้ต้องสอบถามพระอาจารย์เพราะว่าเชื่อได้แน่ว่าสมาชิกชุมอยากทราบว่าทำไมพระอาจารย์ถึงมีความสุขกับเส้นทางที่ตั้งแต่เริ่มที่จะเข้าวัดแล้วก็ไม่ทิ้งเส้นทางในการสร้างบารมีตั้งแต่เยาว์วัยจนเรียนจบก็ยังขวักไขว่ที่อยากจะมาอยู่ในเส้นทางนี้อะไรมันคือความสุขที่พระอาจารย์ได้รับจากการที่มีโอกาสได้มาวัดพระธรรมกายอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าการปฏิบัติธรร
อืม
มคือการทำสมาธิ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราท่านก็เมตตา แนะนำพวกเราทุกครั้งเลยก่อนที่จะทำบุญใหญ่หรือจะสร้างมหาทานบารมีใหญ่ท่านก็จะนำนั่งสมาธิตรงจุดนี้ก็จึงทำให้เรามีความรู้สึกว่า สมาธิหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้อง ใช้ปัจจัยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่เราหยุดใจนิ่งๆเข้าถึงความสุขภายในโปร่งโล่งเบาสบายมันเป็นความสุขที่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยทำให้เราแล้วก็ประคับประคองชีวิตของเราและที่สำคัญเราต้องมีกัลยาณมิตรตอนนั้นDMC ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาลงสอนธรรมะทุกวันเวลาประมาณ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เราก็ประคับประคองชีวิตของเราด้วยการ รับฟังคำสอนของคุณครู
อืม
ปฏิบัติตามคุณครูตรองตามคุณครูแล้วก็ประพฤติธรรมตามคำสอนของท่านแล้วก็เวลาสร้างบุญทุกบุญคุณยายอาจารย์ก็สอนว่าให้เราอธิษฐานจิตว่าเราตั้งใจที่อยากสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีสิ่งใดยิ่งยิ่งขึ้นไปเราก็จะได้สำเร็จตามที่ใจเราปรารถนาและก็อยากจะบอกนักเรียนใน
เจ้าค่ะ
ZOOM IDOL ทุกท่านว่าวัดพระธรรมกายของเรานี้เป็นดินแดนบุญอัศจรรย์เพราะว่าตัวหลวงพี่เองก็ประสบกับตนเองดินแดนบุญอัศจรรย์ก็หมายความว่าบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขความสำเร็จและอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของมนุษย์ทุกคน ตัวเราต้องเข้ามาพิสูจน์ ต้องมาเอหิปัสสิโก นะถึงจะสัมผัสได้ตัวเราเองและเริ่มต้นด้วยการ เจริญสมาธิภาวนาและคบกัลยาณมิตร
เจ้าค่ะทีนี้ต้องมาถามถึงเรื่องราวการไปสร้างบารมีสร้างคนดีที่จังหวัดกำแพงเพชรเจ้าค่ะตรงนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
จุดเริ่มต้นมาจากปีพุทธศักราช 2553 พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีดำริที่จะบวชอุบาสิกาแก้วรุ่นแรกของโลกรุ่นแสนแรกตรงจังหวัดกำแพงเพชรนี้เป็นจังหวัดบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาโพธิวงศาจารย์ ปรากฏว่าที่ศูนย์ที่จังหวัดกำแพงเพชรขาดหัวหน้าศูนย์
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นตัวหลวงพี่เองมีพรรษา3เอง ก็ตั้งใจว่าคงจะมาเป็นหัวหน้าศูนย์แล้วก็เสร็จภารกิจมาบวชอุบาสิกาแก้ว15วันประมาณนี้เป็นหัวหน้าศูนย์เสร็จปุ๊บก็คงได้กลับไปอยู่ที่วัดใหญ่ คิดอย่างนั้นแต่พอมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติหน้าที่แล้วโครงการ บวชอุบาสิกาแก้วเสร็จแล้วก็มีโครงการบวชแสนเข้าพรรษาบวชแสนภาคฤดูร้อน เรื่อยมาเลยจนถึงปัจจุบันนี้ก็จึงคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะมอบหมายให้เราได้มา บ่มมาสร้างบารมีเพื่อประคับประคองหมู่คณะเพื่อจะชวนหมู่คณะ ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อตรงนี้ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตว่าเราก็ มาตอบแทนบุญคุณของพระอุปัชฌาย์คือพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์เพราะท่านเปรียบเสมือนเป็นบิดาทางธรรมของเราเป็นบ้านเกิดของท่านเราก็อยากจะทำที่นี่ให้สว่างไสว อยากจะสร้างสถานที่ซึ่งการสร้างบารมีในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็หลวงพี่ก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมายแต่ด้วยบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและหมู่คณะก็จึงผ่านวิกฤตต่างๆมาได้อย่างอัศจรรย์ ตรงนี้ทำให้หลวงพี่มั่นใจว่าอยากจะทำที่นี่อยากจะรวมหมู่คณะที่นี่ปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้เป็นแหล่งรวมใจให้เป็นแหล่งสร้างบุญกุศลให้กับพระพุทธศาสนาเผยแผ่วิชาธรรมกายของหมู่คณะไปให้ได้มากที่สุดเป็นความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วก็ได้ศึกษามา
เจ้าค่ะทีนี้เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ศูนย์ก็มี จะสร้างอาคารปฏิบัติธรรมนะเจ้าค่ะเป็นชื่ออาคารอะไรเจ้าคะแล้วก็มีลักษณะแบบไหนเจ้าคะพระอาจารย์
ครับคุณโยมตรงนี้ต้องบอกกล่าวสาธุชนทุกท่านว่าเป็นความปลาบปลื้มใจหลวงพี่อย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะได้มอบหมายโอกาสให้ได้มาสร้างบารมีเพราะการสร้างเสนาสนะตรงนี้ก็คือสร้างอาคารปฏิบัติธรรม ชื่ออาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรซึ่งมีความจุได้ 1,000 ที่นั่งตรงนี้เป็นรูปทรงเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรก็คือหลังคาเป็นรูปใบโพธิ์แล้วก็มี ความจุ 1,000 ที่นั่ง 2 ชั้นเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่จะรองรับการอบรมเยาวชนการบรรพชาสามเณรแล้วก็การประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดซึ่งตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรได้จัดบวชสามเณรได้จัดบวชอุบาสิกาแก้วได้อบรมเยาวชนทั้งโครงการต่างๆเนี่ยรวมแล้วปีละประมาณ 15,000 คน ผ่านเข้ามา 6 ปีก็อบรมมาแล้วเกือบ 100,000 คนตรงนี้เป็นความปลาบปลื้มใจว่าอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้จะเป็นที่ ปฏิบัติธรรมรวมใจแล้วก็ให้ทุกคนที่ มีเชื้อสายวิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยได้มาสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะที่นี่ยังขาดแคลนเสนาสนะเพราะว่าการที่จะเผยแผ่ธรรมะพุทธเจ้าได้นั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ได้ให้แนวทางไว้ว่า 1 ต้องมีที่
อืมเจ้าค่ะ
2 ต้องมีทุน 3 ต้องมีทีมแล้วก็ 4 ต้องมีธรรม
อืม
ตรงนี้หลวงพี่มีที่แล้วเนื้อที่ประมาณ10 ไร่มีโฉนดเรียบร้อยก็ขาดแต่เจ้าภาพผู้มีบุญที่จะมา เสริมเติมแต่ง ให้สำเร็จเพื่อที่จะรองรับการสร้างบารมีของหมู่คณะเหมือนกับเราที่สร้างวัดพระธรรมกายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งรวมใจให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเรานึกถึงทีไรเราก็ปลื้มใจแต่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเรายังไม่ได้มีศูนย์รวมใจยังไม่ได้มีสถานที่ที่เป็นถาวรวัตถุตรงนี้ได้เลย
เจ้าค่ะ อืม
ดังนั้นจึงเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีของตัวหลวงพี่และทีมงานเพราะว่าตรงนี้ก็ปลื้มใจเพราะชื่ออาคารก็คืออาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี
เจ้าค่ะทีนี้ถ้าสาธุชนในซูมท่านใดสนใจนี่จะติดต่อไปที่ไหนได้บ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
สามารถติดต่อได้มาที่เบอร์โทรศัพท์ 0897469083 หรือ ID Line PT072 ได้เลย
เจ้าค่ะเดี๋ยวตอน
ก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านผ่านรายการ Zoom Idol ตรงนี้ เพราะรายการ Zoom Idol ก็เป็นแรงบันดาลใจ พระอาจารย์ก็ชมทุกวันชมรายการ Zoom Idol ที่ GBN เกิดแรงบันดาลใจ เกิดความปีติ เกิดความชื่นชมกับหมู่คณะทุกมุมโลกเลยที่ได้ไปเผยแผ่ธรรมะพุทธเจ้าให้เป็นแหล่งที่พึ่งทางใจของผู้คนทั่วโลกในภาวะวิกฤตโควิดอย่างนี้ทำให้ทุกคนมี กำลังใจที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็มีความสุขด้วยการสั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เจ้าค่ะทีนี้พอในอีกไม่กี่วันนี้ก็จะครบรอบ7ปีอยากให้สมาชิกซูมได้มีโอกาสอนุโมทนาบุญกับการที่พระอาจารย์แล้วก็ทีมงานได้ไปสร้างคนดีให้เกิดขึ้นตรงนี้มี feedback หรือว่าสิ่งต่างๆดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์การอบรมเยาวชนต่างๆหรือว่าบวชพระบวชอุบาสิกาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ก็ตอนนี้เนื่องจากภาวะโควิดจังหวัดกำแพงเพชรก็ใช้นโยบายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะก็คือเราก็มีการปฏิบัติธรรมรวมใจก็คือเรามีซูมห้องซูมของเรา ทุกวันเลยนะคือผ่านซูมเนี่ยแล้วก็ช่วงสวดธรรมจักรตาม รายการของซูมจังหวัดกำแพงเพชรตรงนี้แม้เราจะมารวมกันไม่ได้แต่เราก็มีห้องซูมของเราในการที่จะปฏิบัติธรรมรวมใจกันแล้วก็วันที่7วันที่9สิงหาคมครบรอบ7ปีของการ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์นี้หลวงพี่คิดว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาโพธิ์ท่านมีบุญมีบารมีมาก เราคิดดูนะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นอุปัชฌาย์บวชเณรบวชพระ มาแล้วกี่รูปเราคิดดูตรงนี้แล้วเรามาเชื่อมสายบุญตรงกับท่านเพราะว่าท่านได้มา เป็นประธานสงฆ์ในการตอกเสาเข็มแล้วก็อำนวยอวยพรให้กับการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์แล้วก็เชื่อมสายบุญเผยแผ่เกียรติคุณของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและพระอุปัชฌาย์เพื่อเราจะได้เอาบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
เจ้าค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการสร้างบารมีในยุคที่แบบว่ามีโควิดต่างๆนานาไม่สามารถที่จะเดินทางได้แต่เราก็ยังมีซูมที่จะคอยเชื่อมใจเชื่อมสายบุญของเราเนี่ยไว้ด้วยกันนะเจ้าค่ะพระอาจารย์และในส่วนของพระอาจารย์เองเจ้าค่ะเมื่อได้มีโอกาสมาตั้งแต่มาเป็นอาสาสมัครจนตอนนี้ได้เป็นพระอาจารย์ดูแลจังหวัดในการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีที่จังหวัดกำแพงเพชรเจ้าค่ะ ถามได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์หรือว่าทุกๆคนที่ได้มีส่วนในการร่วมสร้างในสถานที่ต่างๆในจังหวัดกำแพงเพชรนะเจ้าค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองและ ความ เสียสละการสนับสนุนของหมู่คณะทำให้หลวงพี่ได้มาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ต้องบอกว่าพระคุณของพระพุทธศาสนาและพระธรรมกายนั้น เลิศฟ้ามหาสมุทร คุณของพระพุทธศาสนาและพระธรรมกายนั้นสูงสุดมหาศาล คุณของพระพุทธศาสนาและพระธรรมกายนั้นเลิศกว่าสุธาธาร ใครจะเปรียบปรานเท่าคุณของพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายนั้นยากจะมี ก็หมายความว่าคำสอนของพระเดชพระคุณ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายของเราท่านสอนให้เรา ปฏิบัติธรรมคือสิ่งที่ต้องสั่งสมก็คือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาก็คือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิตของเราคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ตัวตนของหลวงพี่ในวันนี้และทีมงานที่ฟอร์มกันขึ้นมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรก็ล้วนดำเนินตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายที่อยากขยายธรรมะ ของพระพุทธองค์ให้เป็นที่พึ่งทางใจให้กับสาธุชนในจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อที่จะสั่งสมบ่มบารมีตามติดพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายของเราไปถึงที่สุดแห่งธรรม และบุญบวชนี้เป็นบุญอัศจรรย์ เพราะพระสงฆ์ของเราเมื่อบวชแล้วมีเพศภาวะในการศึกษาไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเพื่อดำเนินรอยตามบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทางไปสู่ ทางพ้นทุกข์คือพระนิพพานและประทับใจคำหนึ่งใน พระวินัยปิฎกมหาวรรคที่บอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนจำนวนมากเพื่อทวยเทพและชาวโลกจงเกื้อกูลด้วยการประกาศธรรมให้งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย นี้คือเราได้ปฏิบัติตามพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้ามาพึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็อยากที่จะให้เป็นที่พึ่งกับชาวโลกดังที่ศูนย์ต่างๆทั่วประเทศทั่วโลกและศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรที่กำลังกระทำอยู่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นแหล่งรวมใจและก็เป็นหลักชัยให้กับจังหวัดกำแพงเพชรด้วยกัน
เจ้าค่ะ ท้ายนี้เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ฝากข้อคิดข้อธรรมของพระอาจารย์ที่ยึดถือไปปฏิบัติ หรือว่าแนวทางต่อไปจากนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ข้อคิดหลวงพี่ก็ อยากจะฝากทุกท่านเนื่องจากเราแม้จะมา เก่ามาก่อนหรือมาปัจจุบัน ก็จงอย่าประมาทในการดำรงชีวิตจงทำชีวิตปัจจุบันให้มีคุณค่า ถ้าเป็นสาธุชนก็จงหมั่นทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาถ้าเป็นนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์ก็เจริญศีลสมาธิปัญญาเพื่อเราจะทางไปสู่ความพ้นทุกข์ทำให้ใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงพระธรรมกายภายในซึ่งหลวงพี่ก็ปลื้มใจทุกครั้งว่าคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกว่าเราเกิดมาเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเราเองทุกวันทุกคืนให้เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์เพื่อสั่งสมบารมีของเราให้แก่รอบตามพระพุทธองค์ตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและขอเอาบุญครั้งนี้อุทิศให้ บวชบุญใหญ่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา บูชาคุณบิดรและมารดา ทั้งครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณ อุทิศให้สาธุชนคนทั่วล่า ผู้เมตตาที่มาช่วยสนับสนุน ผมบวชได้เพราะทุกท่านนั้นค้ำจุน ขอกลั่นบุญแก้ผังให้รวยทุกท่านถึงสุดแห่งธรรมเธอ
สาธุเจ้าค่ะโอ้โหต้องบอกว่าฟังพระอาจารย์นะเจ้าค่ะคือคิดเป็นทุกอย่างเป็นกลอนแล้วเสนาะไพเราะเนี่ยสมาชิกซูมชอบมากๆเลยเจ้าค่ะ พี่ฟ้านี่กดไลค์รัวๆเลยนะเจ้าค่ะแล้วก็ยังเป็นแฟนเพจของน่าจะเป็นแฟนเพจของศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรนะเจ้าค่ะพี่ฟ้าบอกว่าได้ฟังเพลงของที่ศูนย์ด้วยชอบมากเลยเจ้าค่ะโอ้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสมาชิกซูมได้รับเรื่องราวดีๆแล้วก็ได้รับบุญจากพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานที่ได้มาเชื่อมบุญกันไปทั่วโลกในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะเจ้าคะพระอาจารย์พิทักษ์ คุณารกฺโข พระอาจารย์ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกำแพงเพชรกราบขอบคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะคะที่พระอาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะที่จะร่วมในการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมนะคะพระมงคลเทพมุนีนะคะเบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือว่าน่าจะสอบถามรายละเอียดได้นะทาง Facebook นะคะตอนนี้เราก็สามารถ search หา Facebook ได้นะคะแล้วก็ ร่วมสร้างกันนี่นะคะเป็น Facebook นะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์นะคะเราก็มาช่วยกันสร้างสถานที่ให้สำเร็จเพื่อที่ท่านนั้นจะได้นำสถานที่ต่างๆเหล่านี้ค่ะไปอบรมไปสร้างคนดีที่โลกต้องการอีกมากมายเลยนะคะเยาวชนต่างๆมากมายเลยนะคะที่ต้องการเส้นทางหรือว่าแนวทางในการชี้นำให้ชีวิตของเขานั้นมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จนะคะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณสมาชิกซูมทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในรายการ Zoom Idol ในวันนี้นะคะลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ